ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
ค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะ Mommy Teenews นะคะมาแจ้งข่าวนะ มันมีประเด็นในการจะประกาศล็อกดาวน์นะคะอยู่ในช่วง 2-3 วันนี้นะคะแต่ก็ยังไม่มีประกาศเป็นทางการนะคะวันนี้ค่ะนายกนะคะได้เรียกประชุมนะคะซึ่งก็มีกระแสข่าวมามากมายว่าท่านต้องพิจารณาล็อกดาวน์หรือปิดห้างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะเปิดเผยว่าจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคแจ้งว่าจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมากขึ้นทุกวันส่งผลให้มีกระแสข่าวแพร่สะพัดเรื่องการประกาศล็อกดาวน์ประเทศรวมถึงการประกาศเคอร์ฟิวมาใช้อีกครั้งทำให้พ่อค้าแม่ค้าตื่นตระหนกว่าสถานการณ์จะต้องกลับไปเหมือนเดิมอีกครั้งคือต้องหยุดกิจการร้านค้าอีก ล่าสุดค่ะมีรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ เรียกประชุมด่วนศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคชุดใหญ่ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ค่ะเวลา 10 นาฬิกาที่ตึกสันติไมตรีนะคะผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อประเมินสถานการณ์คาดว่าจะมีการพิจารณาเรื่องล็อกดาวน์ก่อนนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่ 13 กรกฎาคมทันทีนะคะโดยมีรายงานข่าวแจ้งว่าจะมีการพิจารณาในส่วนของห้างสรรพสินค้าที่อาจจะขอความร่วมมือให้ปิดบริการระยะหนึ่งไปก่อน ส่วนบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าทำงานที่ทำเนียบตามปกตินะคะเช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่ยังคงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการก่อสร้างสะพานเช่นเดิมนะคะเอาละค่ะจริงๆแล้วนะคะข่าว ล็อกดาวน์นี้นะคะมีมาสักพักแล้วนะคะซึ่งตอนนี้สถานการณ์มันน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ก็บางคนก็อยากให้ล็อกอ่ะบางคนไม่อยากให้ล็อกคือคนที่อยากให้ล็อกก็คือคนที่เห็นว่าโหการติดเชื้อมันไปไกลมากนะคะส่วนคนที่ไม่อยากให้ล็อกแน่นอนนะคะเพราะถ้าล็อกก็คือกระทบกับเศรษฐกิจ แน่นอนนะคะยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยมาฟังข่าวกันนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจะล็อกไม่ล็อกดาวน์ยังไงนะคะล็อกไม่ล็อกดาวน์แล้วจะมีการเยียวยาหลังล็อกดาวน์ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะคะยังไงเดี๋ยว Mommy Teenews นะคะจะนำข่าวจริงมาฝากทุกท่านแน่นอนเลยนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.bangkokinside.com ด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ